สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ขอนำพี่ๆทุกท่านนะครับ มาสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสอันดีอีกหนึ่งวันนะครับ ที่จะได้มานำเสนอนะครับ พระเครื่องของเกจิ สายหลวงปู่ทิมนะครับ สายหลวงปู่ทิมนะครับ ซึ่งเกจิท่านนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปไปหนึ่งคลิปแล้วนะครับ ก็คือเหรียญของเม็ดฟักนะครับ เหรียญประสบการณ์เม็ดฟัก ของหลวงพ่อ ทองสุขนะครับ รัฐเมโถนะครับ วัดหนองฆ้ออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง วันนี้ผมก็พามาชมนะครับ วัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อที่ถือว่า มีพิธีปลุกเสกที่ถือว่าค่อนข้างเข้มขลังเลยนะครับ ก็คือเหรียญ นาคปรกไตรมาสนะครับ ปี 2560 นะครับ ตอนนี้กระแสโอ้โหมาแรงมากครับสำหรับหลวงพ่อทองสุขนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าการเช่าหาวัตถุมงคลอาจจะยังไม่ถึงกับว่า แรงถึงกับว่าระดับประเทศครับ แต่ว่าราคาที่เล่นกันนะครับ เท่าที่ไปดูนะครับโอ้ราคานี้ค่อนข้างเล่นกันแรงนะครับ นาคปกนี้ก็คือ 700-800 ถึง 1,000 ต้นๆเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยขึ้นอยู่กับเลขขึ้นอยู่กับความสวยอะไรหลายอย่างนะครับ ซึ่งนี่ครับ เหรียญนาคปกก็คือตั้งแต่ปี 60 นะครับ ปี 60 แล้วปีนี้ก็ 2564 นะครับ โอ้โห นี่ครับสีผิวยังแดงๆอยู่เลยนะครับ ยังอยู่ในซีนเดิมๆนะครับ ซีนเลยนะครับตัวนี้ โอ้โห ดูครับ สวยงามนะครับ นี่คือ เกจิอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์สาย หลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ คือท่านเคยไป ร่ำเรียนวิชานะครับกับหลวงปู่ทิมนะครับ ดูนะครับตัวนี้โอ้โหนะครับ สีแดงๆรุ้งๆเลยนะครับ สำหรับเหรียญของ รุ่นนี้นะครับไตรมาสนะครับ นาคปรกไตรมาสตัวนี้ปลุกเสก3วาระนะครับโอ้โหนะครับปลุกเสก3วาระนะครับวาระที่1นะครับในวันที่22ตุลาคมนะครับ2510นะครับ โดยมีเกจิ6รูปนะครับ ผู้ปลุกเสกนะครับ ก็คือหลวงพ่อศิลป์นะครับวัดละหารใหญ่นะครับหลวงพ่อรัตน์วัดป่าหวายนะครับหลวงพ่อนบนะครับสำนักปฏิบัติธรรมบ้านสวนขนุนนะครับ หลวงปู่ทวนวัดโป่งยางหลวงปู่บุตรดาวัดป่าใต้พัฒนาราม และหลวงพ่อทองสุขครับวัดหนองฆ้อนะครับเกจิสายหลวงปู่ทิมนะครับทั้ง6รูปนะครับในการร่วมปลุกเสกพิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากครับ รุ่นนี้นะครับและวาระที่2นะครับปลุกเสกเดี่ยวนะครับโดยหลวงพ่อทองสุขนะครับและวาระที่3ก็เช่นเดียวกันนะครับปลุกเสกเดี่ยวนะครับโดยหลวงพ่อทองสุขเองนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้ปลุกเสก3วาระนะครับดังนั้นเข้มขลังแน่นอนนะครับ วัตถุมงคลที่หลวงพ่อทองสุขนะครับปลุกเสกนะครับ จะต้องปลุกเสก3วาระนะครับให้ครบตามตำรานะครับที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์นะครับหลวงพ่อทองสุขได้ร่ำเรียนวิชาจากหลายเกจินะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชา กสิณนะครับโดยเฉพาะวิชากสิณไฟนะครับว่านสมุนไพรต่างๆนะครับที่หลวงพ่อได้ร่ำเรียนมาโอ้โหนะครับนี่คือ ถือว่า เป็นเหรียญที่ ผ่านวิธีปลุกเสกมาหลายวาระและดูเหรียญครับ นะครับสีผิวครับพี่ๆครับ นะครับสีผิวนะครับ โอ้โหนะครับ แดงๆเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ และ เหรียญรุ่นนี้นะครับพิธีปลุกเสกนะครับเขามีคล้ายๆกับฉายาเนาะ ฉายาของเหรียญรุ่นนี้ว่า เหรียญน้ำมนต์หมุนนะครับ เหรียญน้ำมนต์หมุนเลยพิธีประสบการณ์น้ำมนต์หมุนเพราะว่าอะไร เพราะว่าในวันที่ปลุกเสกครับ น้ำมนต์ในบาตรของหลวงพ่อทองสุขนั้นหมุนเลยนะครับ โอ้โหนะครับพิธีเข้มขลังมากนะครับ วันนั้นที่พิธีปลุกเสกนะครับนี่คือเดี๋ยวผมจะมีภาพบรรยากาศนะภาพบรรยากาศของการปลุกเสกนะครับนี่เลยนะครับ พิธีสวดคาถาที่ร่ำเรียนมาผ่านทางน้ำมนต์นะครับแล้วก็มี การพรมน้ำมนต์นะครับที่มีหัวใจสีธาตุนะครับก็คือดินน้ำลมไฟนะครับตรงนี้นะครับโอ้โหนะครับ แล้วก็เกจิสายหลวงปู่ทิมทั้ง6รูปนะครับที่ร่วมปลุกเสกในวันนั้น และเหรียญนี้มีความพิเศษตรงไหนตรงโค้ดครับ การต่อโค้ด มีการตอกหลายแบบนะครับเหรียญตัวนี้เท่าที่ผมไปศึกษามาดูแต่ตรงนี้มี3โค้ด นี่ครับถ้าท่านเห็นนะครับ นี่ครับจะตอก3โค้ดนะครับ นี่ก็มี หมายเลขนะครับเหรียญรุ่นนี้จะต้องมีหมายเลขนะครับต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับ นี่ครับ ที่ระลึกอายุนะครับ ครบ 81 ปีนะครับเป็นนาคปรกนะครับ ตรงนี้ก็ราคาก็แรงใช้ได้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ โอ้โหความสวยนะครับด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับไตรมาส 60 พระ สร้างตั้งแต่ปี 2560 นะครับ ตอนนี้เซียนใหญ่เริ่มเข้ามาจับแล้วนะครับสำหรับหลวงพ่อทองสุขนะครับก็ โอ้โหนะครับ สีผิวเขาแบบนี้ ตัวเหรียญก็หนานะเป็นนาคปรกที่หนานะเพราะว่า เห็นได้หลายเกจินะครับพระนาคปรก จะขนาดเล็กๆนะครับ แต่ตรงนี้เป็นพระนาคปรกที่หนานะครับ ก็เรื่องเก๊เรื่องอะไรก็ยังไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้ก็ ยังเช่าหาได้สบายอยู่นะครับแต่ว่าก็อีกไม่นานนะถ้าพระกระแสดีมาแบบนี้นะครับอีกไม่นานนะครับ กลุ่มเหรียญเก๊มาแน่นอนนะครับดังนั้นเราก็ต้องดูตั้งแต่ตัวกล่องตั้งแต่ อะไรต่างๆนะครับตรงนี้ นะครับ นี่ครับกำมะหยี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ กล่องนะครับกล่องต่างๆนี่ครับ พระนาคปรกไตรมาสนะครับหลวงพ่อทองสุข รัฐเมโทนะครับวัดหนองฆ้อระยอง 2560 นะครับปีนี้ก็ 2564 นะครับนี่กล่องต่างๆนะครับ ต้องเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็ทุกวันนี้การเช่าบูชาพระเราก็ต้องดูตั้งแต่ กล่อง <laughs> ทั้งตัวเหรียญและทั้งตัวกล่องด้วยดังนั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับในการเช่าหาบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับ เหรียญนาคปกนะครับของหลวงพ่อทองสุขก็ มีพร้อมแบ่งเช่าบูชานะครับ อันนี้ก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับที่มีอยู่นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองสุขก็ถือว่าเป็นเกจิสาย หลวงปู่ทิมที่ กราบไหว้ได้สนิทใจเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นท่านใดสนใจก็เช่าหาบูชาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับเหรียญนาคปรกนะครับนาคปรกนะครับนาคปรกของหลวงพ่อทองสุขนะครับอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับพิธีปลุกเสกนี่ครับ โอ้โหนะครับยิ่งใหญ่แล้วก็มีเกจิสายหลวงปู่ทิมทั้ง6รูปนะครับร่วมปลุกเสกในวันนั้นภายในพระอุโบสถนะครับโอ้โหนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศนะครับเดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศของการปลุกเสกนะครับ โอ้โหนี่ครับในพระอุโบสถเลยนะครับตรงนี้นี่ครับหลวงพ่อทองสุขนะครับ ท่านนั่ง นี่ครับปลุกเสกเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมี ถือว่าเป็นลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ญาติโยมนะครับเข้าร่วมพิธีปลุกเสกที่รออยู่บริเวณด้านนอกของพระอุโบสถนะครับ นี่ ครับบรรยากาศ นี่ครับอย่างที่เคยนำกล่าวครับรุ่นนี้เขาให้ชื่อรุ่นประสบการณ์ว่า รุ่นบาทน้ำมนต์หมุนเลยนะครับเพราะว่าในช่วงของพิธีปลุกเสกนั้นนะครับบาทน้ำมนต์ของหลวงพ่อนั้นหมุนเลยนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ถือได้ว่า น่าจะเป็นเหรียญประสบการณ์น่าจะเป็นเหรียญที่มาแรงใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ยุคต้นอย่างนี้นะครับราคาก็ยังไม่ถึงกับว่าแรงมากยังจับต้องได้นะครับพอจับต้องได้ดังนั้นท่านใดสนใจนะครับเก็บนะครับช่วงนี้เก็บนะครับบารมีขององค์หลวงปู่ทิมนะครับทุกท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเหรียญหลวงปู่ทิมนั้นโอ้โหราคาแรงมากนี่คือลูกศิษย์ลูกหาสายของหลวงปู่ทิมที่น่าเช่าหาบูชาอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือหลวงพ่อทองสุขวัดหนองฆ้อนะครับที่เราเรียกกันง่ายๆนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดหนองฆ้อนะครับวันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆทุกท่านสำหรับช่องพระเหรียญสายภูพานอย่าลืมนะครับกดถูกใจ นะกดถูกใจกด เป็นกำลังใจให้กับช่องของพระเหรียญสายภูพานด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์นะครับแอดไม่ได้ก็โทรมาเลยนะครับ <laughs> แอดไม่เป็นหรือว่าบางท่านก็ไม่ได้เล่นไลน์เลยก็โทรมาก็ได้นะครับก็มีพี่ๆหลายท่านที่โทรมานะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปในวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ